สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ พามาเฮ็ดตำหมูครับมื้อนี้ เมนูตำหมูครับผม นี่ก็หอมซอยเฮาเนาะครับ เตรียมไว้ อันนี้เฮาสิตำใส่ลงไปในครกเนาะครับผม ส่วนผสมครับก็มีบักนาว มีกระเทียมครับผม แล้วก็มีบักพริก อันนี้เป็นผักแกล้มเฮาครับผม ผักแกล้มเฮาเนาะครับ ขั้นตอนแรกเฮาก็ต้องตำบักพริกก่อนครับผม ตำบักพริกให้แหลกซะก่อนครับ บักพริกแหลกแล้วครับอันนี้พี่น้อง เฮาก็มาใส่หมูเนาะครับผม ใส่หมูลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยบักนาวครับผม เอารสจัดๆจักหน่อยเนาะครับ ใส่บักนาวลงไปเฮาก็สิยั่วต่อไปครับผม ให้บักนาวเข้าหมูเนาะครับ ให้หมูสุกครับผม คล้ายๆเฮาคั้นบักนาวนี่แหละครับ แต่ว่าตัวนี้เฮาตำเอา พอหมูกับบักนาวเข้ากันแล้วครับบัดนี้เฮาก็มาปรุงกันเลยเนาะครับผม ใส่ผงนัวลงไปครับผม แล้วก็น้ำปลาครับ สูตรนี้บ่ได้ใส่หยังหลายเด้อครับผม นัวอีกจักหน่อยครับ ถ้ามักหวานก็เติมน้ำตาลนิดนึงครับ แต่ว่าผมบ่ค่อยกินหวานเนาะครับ เลยบ่ได้ใส่น้ำตาล ตามด้วยหอมซอยครับบัดนี้ ใส่ลงไปเลยเนาะครับผม หอมซอยเฮาก็คือกันนี่แหละครับ กับใส่ลาบ ใส่อันนี้ ใส่เบิดทุกอย่างครับผม ดับกลิ่นคาวเนาะครับ แล้วเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ เฮาก็มาตักลงเลยเนาะครับผม สีสันสุดยอดเลยครับผม เป็นตาเด็ดครับ สุดยอดครับผม ไปลองเฮ็ดกินกันเบิ่งเด้อครับพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ